สวัสดีครับ วันนี้ผม พามาชมรถ อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับด้านหลังผมเป็นรุ่นรถ GXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับ เทรนกำลังมานะครับ ก็คือ กลุ่มธุรกิจที่วิ่งหินทรายนะครับ แต่ก่อนหน้านี้คือ จะนิยมเป็นรถ สิบล้อแม่ลูกหรือสิบล้อลากพ่วง แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ปัจจุบันก็คือกลุ่มงาน งานหินกับงานทรายนะครับ ก็จะมาเน้นแบบ ที่อยู่ด้านหลังผมเลยนะครับ หรือบางคนนะครับ ก็ ไปเพิ่มเพิ่มคันหน้ามานะครับ เพิ่มคันหน้ามานะครับ ก็จะได้ น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามตันนะครับสามตันนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือแยกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือในส่วนของตรงหัว ตรงหัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงหางนะครับ ซึ่งลูกค้าบางท่านนะครับ ก็ ชอบแบบเดิมๆไม่แต่งหัวนะครับ แต่ว่าลูกค้ารายนี้อาจ แต่งหัวด้วยตามตามที่เห็นนะครับ ก็คือจะมี กระจกนาซ่านะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้ามียืดย้ำกันชนหน้านะครับ มี ซุ้มล้อ เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ นี่ครับซุ้มล้อเลี่ยมเลสนะครับ มีเบ้าบันไดนะครับ มีกาบประตู ชุบโครเมียมนะครับจานรองมือเปิดนะครับ ตรงนี้ที่แต่งมานะครับ แล้วก็ แต่งตรงกันชนหน้าแก้มหน้าที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มาดูสเปค ตัวลูกกันบ้างนะครับ อันนี้ครับซูมกล้องให้หน่อยครับ ตัวนี้ ซูมกล้องก็คือตรงนี้ บันไดขึ้นโปหน้าสายขวาเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตะกร้าผ้าใบเป็นสแตนเลสนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่เกิดสนิมนะครับ สำหรับสเปคคันนี้นะครับก็คือ จะยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ สูง สูงเมตรสี่สิบนะครับ ไม่รวมแป๊บนะครับ ก็ ตรงนี้ก็มีเป็นลูกรั้วอัดเต็มนะครับอตอนจดทะเบียนอาจจะมีการต้องถอดหรือมีวิธีการดำเนินการครับ เพื่อที่จะให้จดทะเบียนได้นะครับ สำหรับสเปคนี้นะครับ ลูกค้ารายนี้นะครับ ก็ซื้อไปแล้วสองหัว ในลักษณะสเปคนี้ครับ ก็จะบรรทุกได้ยี่สิบเก้าตันห้าร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเป็นใส่เป็นกัดกันมอไซค์สแตนเลสนะครับ บังโคลนนะครับบังโคลนหลังเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็เพลานะครับ เพลาอาจจะมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับ ก็อาจจะมีสามมิตร แซด เอ็ม ฟูเหอฟูว่านะครับ แต่คันนี้ใส่ฟูเหอมานะครับ แล้วก็พ่นสีดุมล้อเป็นสีเขียว ให้มันล้อกับสีของตัวถังนะครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายครับ ด้านท้าย ด้านท้ายก็คือเป็นฝาท้าย ตอนเดียวนะครับ มีมีข้าวหลามตัดนะครับ ตรงนี้หุ้มหุ้มด้วยเลสนะครับ เป็น ลูกรั้วอัดเต็มนะครับ ก็ คือเปิดเปิดเปิดบนลงล่างไม่ได้นะครับ ก็คือยกดั้ม ฝาท้ายเปิดนะครับ แต่ว่า ตอนเวลายกดั้มนะครับ ยังไงก็อย่าลืม ปลดนะครับ ปลดแบล็กเก็ตกันฝาท้ายระเบิดนะครับ อาจจะดึงรถล้มได้นะครับ หรือบางทีตัวนี้อาจจะหักหรือฝาท้ายจะงอนะครับ ก็เวลาบรรทุกของหนักนะครับ หรือบรรทุก หินทรายนะครับ ก็ท่านใดที่ชมอยู่ก็ระวังไว้เลยครับว่า แบล็กเก็ตกันฝาท้ายระเบิดนี้ สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามีประสบการณ์ตรงตอนที่ไป ทดสอบรถลูกค้านะครับ สำหรับบังฝุ่นท้ายตรงนี้ใส่บังฝุ่นท้ายสีดำเต็มท้ายนะครับ ก็ ตรงนี้ไม่ได้ยื่นออกมามาก เพราะบางคนนะครับก็ยื่น สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ ถึงเห็นเยอะสุดบางคน ห้าสิบ เซนนะครับ ออกมาด้านข้างบังฝุ่นใหญ่สีดำนะครับ ด้านท้าย นะครับ มาดูรอบๆเลยครับตามมานะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ต่อตัวถังมาจาก อู่โชคเจริญทรัพย์นะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ ทำลักษณะเป็น สีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ สนใจรถบรรทุกนะครับ หกล้อสิบล้อหัวลากนะครับ ก็ติดต่อเซลล์โอได้นะครับ สำหรับเบอร์โทรในการติดต่อนะครับ ก็ โทรน่าจะสะดวกที่สุดนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ